กับ นี่ครับเราจะมา กินข้าวกันที่ร้านนี้ครับกังฟู เพศกังฟูนี่ชื่ออะไรนะ บุสลี กังฟู ของกินที่ประเทศจีนนี่ไม่ต้องกลัวอดครับเยอะแยะอันนี้เป็นแบรนด์กังฟูนี่เป็นแบรนด์ของจีนนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนเมนูเราทุกวันทุกวันทุกวันแต่ละวันแต่ละวันนะฮะ อันนี้ก็มีร้านโจ๊กร้านอาหาร เยอะฮะของกินมากมายราคาก็ไม่แพงนะฮะ25 หยวน30 หยวน31 หยวน ถ้ารออยู่นี่ครับ รออยู่นี่ อันนี้เรามาถึง ซูโจวสถานีรถไฟ ซูโจวแล้วเราก็มาทานข้าวกันที่นี่ ก็อยู่ที่ตรงสถานีเลยครับ <coughs> เราจะไปที่พักกัน เราจะเดินไปหาที่พักประมาณ 5-6 นาที ที่พักของเราเป็นที่พักแบบอพาร์ตเมนต์นะไม่ใช่โรงแรมนะ เพราะว่า น้องเขา พามาเพราะว่าเป็นห้องใหญ่ นอนได้4 คนเลย คืนหนึ่งก็ประมาณ 2,800 ไม่แพงนะครับเพราะอยู่เป็นคล้ายๆเหมือนกับ พักได้4 คน <laughs> อันนี้มีสตาร์บัคด้วยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ทางออกครับ เมืองซูโจวก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ สถานท่องเที่ยวก็เยอะ อันนี้ไป พูดภาษาอังกฤษได้เนาะ คนรุ่นใหม่อะ อันนี้เราก็จะขึ้นไปที่พัก ออกถนน <coughs> สถานีรถไฟเป็น สถานีรถไฟ ที่เราจะไปไหนล่ะได้หมด เร็วนะครับจาก เซี่ยงไฮ้นะฮะ มาที่ ซูโจวเนี่ย30 นาทีก็ถึง ค่ารถก็ประมาณเงินพิษเงินไทยก็ประมาณ300 บาท280-90 บาทนะ อัตราแลกเปลี่ยนของ เงินหยวนปัจจุบันนะ4 บาท 72 สตางค์ โอ้ขึ้นมาแล้วอากาศเย็นครับ โอ้เย็นหนาวเลย นี่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปหาที่พักก่อนกัน แล้วค่อย เดินเที่ยวต่อจะไปดูกำแพงเมืองซูโจว สวน มีหลายที่นะที่น่าท่องเที่ยวนะครับ เราอยู่ที่เมืองซูโจววันหนึ่งนะคืนหนึ่ง แล้วพรุ่งนี้เราก็จะนั่งรถไฟกลับเซี่ยงไฮ้ เวลาบ่าย โอเคครับ